วันงามยามดีพี่น้องครับ ได้มีโอกาสมาร่วมงานชาวผู้ไทย งานแห่เทียนพรรษา ชาวผู้ไทยเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ อยากมาดูประเพณี การแห่เทียนของชาวผู้ไทยเป็นอย่างไรพี่น้องครับ มาเบิ่งมาชมไปพร้อมๆกันพี่น้องครับ มาฮอดมาถึงแล้วพี่น้องครับอำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ เขาวงดงอู่ข้าว สาวผู้ไทยงาม น้ำตกพริ้วทิวเขาเรียงรายมากมายผ้าห่ม อุดมวัฒนธรรม อ่างวังคำน้ำใส ดุษฎีใหม่น้ำพระทัยจากในหลวง เมื่อนี้เป็นวันที่สิบพี่น้องครับ เดือนกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อ่าเมื่อนี้มาฮอดแต่เช้าครับกะมาทันพิธีแห่อ่า สำหรับขบวนแห่ครับ เริ่มเคลื่อนย้ายจากสนามโรงเรียน กุดกว้างสวาท วิทยาพี่น้องครับ เลาะไปฮอดจนฮอดสวนเฉลิมพระเกียรติครับ ระยะทางก็ประมาณห้ากิโลเมตรพี่น้องครับเออ ก็ถือว่าไกลอยู่ครับมื้อนี้มีสิบสามขบวนพี่น้องครับ เคลื่อนขบวนผ่านวัดกลางคุ้มเก่า ตลาดสดเขาวง โรงเรียนกุดสิมวิทยา วิทยาสารพี่น้องครับ นี่คือเป็นทางผ่านของขบวนแห่ขบวนยาวเหยียดพี่น้องครับโอ้โหครับพี่น้องครับ มาเห็น มาฮอด รู้สึกว่างานโหใหญ่คือกันพี่น้องครับ บ่เป็นสองรองสำหรับจังหวัดอุบลราชธานีเนาะ เออ ก็ถือว่า ก็บ่ยิ่งใหญ่เท่าแต่ว่าก็ถือว่าสุดยอดพี่น้องครับ สำหรับขบวนเทียนก็จะมากมายคือกันพี่น้องครับ โดยการฟ้อนรำตามเส้นทาง ขบวนพี่น้องครับสำหรับนางรำนี่กว่า หนึ่งพัน คนพี่น้องครับ สิบสามขบวนใหญ่ โอ้โหถือว่า สุดยอดอีหลีพี่น้องครับ สำหรับการแต่งกายผ้าไหมแพรวา และ ผ้าขาวพื้นเมืองพี่น้องครับ โอ้ขบวนก็สุดยอดพี่น้องครับ สวยงาม อืม มีการเอาวัฒนธรรม เข้ามาผสมผสานพี่น้องครับ สืบสานวัฒนธรรม ขบวนฟ้อนก็สวยงามพี่น้องครับ นางรำก็กว่าพันคน บ่ว่าจะเป็น นางรำตามชุมชน โรงเรียนเขาวงพิทยาคารจังซี่ โรงเรียนเทคนิค โรงเรียนกาญจนะ โอ้โหพี่น้องครับสุดยอดตามกลุ่มต่างๆ งานประเพณีแห่เทียนพรรษา อำเภอเขาวงจัดขึ้นเพื่อสืบสานประเพณีอันดีงาม และ ส่งเสริมการท่องเที่ยวเขาวงพี่น้องครับ ตามที่ผมสืบถามครับ ผู้คนที่มากหนาที่มาเที่ยว ชมงานมื้อนี้ครับพี่น้องครับบอกเป็นเสียงเดียวเลยว่าปีนี้ รู้สึกว่าจะยิ่งใหญ่กว่าทุกปีพี่น้องครับ ผู้คนเยอะมากพี่น้องครับ มาแล้วต้องอยากมาอีกครับเมื่อมาเห็นพี่น้องครับขบวนสวยงามครับเป็นระเบียบเรียบร้อยครับพี่น้องครับผู้คนก็เป็นระเบียบเรียบร้อยครับนั่งสองฝั่งทาง รอชมพี่น้องครับ สำหรับขบวนนางรำก็ จะไปหยุด ตรง สุ่มที่กรรมการเพิ่นจัดไว้เพื่อรำให้คณะกรรมการได้ชม มีการประกวด เทียน ประกวดนางรำ โอ้ครับมีเรา เยาวชนตัวน้อยๆพี่น้องครับนักเรียนตัวเล็กๆมาร่วมขบวน สืบสาน งานวัฒนธรรมประเพณี ไว้ ให้ยืนยาวให้ลูกให้หลานได้ชมกันต่อๆไปพี่น้องครับ